บิ๊กตู่จัดให้อีก เงินฟรีบัตรคนจนเดือนละ 400 บาท กดเงินสดได้ ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างเช็คเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรคนจนต่ออายุให้อีก 4 สิทธิ์ นอกจากเงินฟรี 700-800 บาทแล้ว รัฐบาลบิ๊กตู่จัดให้เพิ่มอีก 4 โครงการ ต่ออายุยาวไปอีก 1 ปี เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ต่อเนื่องไปอีก 1 ปีเต็มๆนะคะ จากกรณีสิทธิพิเศษทั้ง 4 รายการของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่หมดอายุลงไปแล้วตั้งแต่สิ้นเดือนกันยายน 2563 ที่ผ่านมา ประกอบไปด้วย 1. เงินพิเศษผู้สูงอายุเดือนละ 50-100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ 2. เงินคืนภาษี 5% 3. ค่าไฟฟ้าฟรี 230 บาทต่อเดือน และ 4. ค่าใช้น้ำประปาฟรีเดือนละ 100 บาท ซึ่งตอนนี้ทางครม.ก็ได้มีมติขยายระยะเวลาการช่วยเหลือค่าน้ำ ค่าไฟสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีก 1 ปี โดยมีผลจนถึงเดือนกันยายน 2564 ซึ่งโดยรวมแล้วผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับก็มีดังนี้นะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าคนละ 200-300 บาท แต่ในวันที่ 1 พฤศจิกายน และก็วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ก็จะได้รับเพิ่มคนละ 700-800 บาทต่อเดือนนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ และเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ ค่ารถไฟฟ้าจำนวน 500 บาทต่อเดือนนะคะ ใช้ชำระค่าระบบโดยสาร e-ticket ค่ารถโดยสารบขส.จำนวน 500 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็ค่ารถไฟจำนวน 500 บาทต่อเดือนนะคะ และก็เงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน 45 บาทในทุกๆ 3 เดือนนะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 15 ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินผู้สูงอายุจำนวน 50-100 บาทนะคะ เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเพิ่มเติม ตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 ถึงเดือนกันยายน 2563 นะคะ และก็ได้ขยายระยะเวลาออกไปอีก 1 ปีนะคะ ไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 นะคะ และก็ทุกวันที่ 15 ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% ของวงเงินในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ สูงสุดไม่เกินคนละ 500 บาทนะคะ และก็ทุกวันที่ 18 ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็ต่ออายุให้จากมาตรการเดิมที่สิ้นสุดไปเมื่อเดือนกันยายน 2563 นะคะ และก็ได้ต่ออายุไปอีก 1 ปีนะคะ จนถึงเดือนกันยายน 2564 เลยนะคะ แต่ว่าสิทธินี้นะคะก็จะไม่ได้รับทุกคนนะคะ จะได้รับเฉพาะคนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์แล้วเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็ได้ต่ออายุให้จากมาตรการเดิมที่สิ้นสุดแล้วเช่นกันนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนกันยายน 2563 ที่ผ่านมา และก็ได้ต่ออายุออกไปอีก 1 ปีไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 เลยนะคะ และสิทธินี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะได้รับทุกคนนะคะ จะได้รับเฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และจะได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้นะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ